แน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ 200%นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เอโอสิมเพื่อนชาวกีฬาเมดคนนะผมวันนี้นะครับก็มาพบกับการรีวิวโหมดปราบบอสโฉมใหม่กันนะผมหลังจากที่ผมเนี่ยเคยทำคลิปรีวิวโหมดปราบบอสไปก่อนหน้านู้นตั้งแต่ตอนที่ patch มันเข้ามาครั้งแรกนะผมตอนนั้นก็ซัดเกมไปค่อนข้างยับพอสมควรนะก็ตอนนี้ก็น่าจะผ่านมา เกือบเกือบขึ้นเดือนที่ 6 แล้วนะผมหลังจากที่เกมอัพโหมดนี้มาก็ไม่รู้ว่ามันจะยังแบบอยู่กับเราไปจนจบเลยหรือว่ายังไงนะผมแต่ว่าอ่ะเกมมันโหมดนี้มันยังอยู่กับเราดังนั้นก็มารีวิวหน่อยละกัน เพราะว่าใน patch นี้เนี่ยค่อนข้างมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดไปค่อนข้างที่จะเยอะมากนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ประกาศอัปเดตกันดีกว่านะครับผมในประกาศอัปเดตเนี่ยมันจะมีเรื่องของ อ่ะวิ่งปราบบอสซึ่งค่อนข้างเป็นอะไรที่เยอะมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยโหมดปราบบอสมันจะแบ่งออกเป็นโหมด normal กับโหมด hard ถูกไหมซึ่งโหมด normal จะใช้คนน้อยกว่าโหมด hard จะใช้คนเยอะกว่าอ่ะอันนี้คือสิ่งที่เกมเคยเป็นนะผมแต่ว่าเกมเนี่ยเปลี่ยนใหม่จาก โหมดปกติเนี่ยกลายเป็นโหมดโซโล่และโหมด ทีมเนี่ยจะยังอยู่เหมือนเดิมโหมด hard ก็คือกลายเป็นโหมดทีมแบบเดี่ยวๆไปเลยนะผม ก็คือทำให้การฟาร์มเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะง่ายขึ้น เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องที่จะหาห้องเพื่อเล่นกับคนอื่นแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะฟาร์มหีบเราต้อง ถ้าไม่หาทีมเราก็ต้องไปเล่นกับคนอื่นถูกไหมอ่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่ปรับมานะครับผม มันก็จะมีเรื่องของผู้ช่วย skill นะครับผมซึ่งผู้ช่วย skill เนี่ยเดี๋ยวเราไปอธิบายกันในเกมอีกทีเนาะแต่ว่าผู้ช่วย skill เนี่ยจะอยู่แค่ในโหมดโซโล่เท่านั้นนะครับผมถ้าเป็นโหมดทีมเนี่ยทุกอย่างจะเหมือนเดิมเป๊ะดังนั้นผมวันนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องของโหมดทีมละกัน เพราะว่ามันแทบจะเหมือนเดิมเลย แต่ว่าวันนี้จะมาเน้นเรื่องของโหมดโซโล่แล้วก็พูดเรื่องของ skill ด้วยนะครับผม แล้วก็มีการ ปรับระบบ skill ใหม่นะครับผมระบบ skill เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย เราจะต้องเก็บไอตัว skill point เพื่อที่จะใช้ skill ถูกไหมมันจะเพิ่มค่า skill ไปเรื่อยๆนะผมแต่ว่าตอนนี้เกมปรับรูปแบบการใช้ skill ใหม่ขึ้นมานะผมก็คือ skill เนี่ยมันจะ reload ของมันเองอัตโนมัติไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะผมแต่ว่าเราจะสามารถเพิ่มจำนวนชาร์จ skill ได้ด้วยการเก็บ Jelly Point เหมือนเดิมนะผมแต่ว่า Jelly Point ที่ต้องใช้ในการเก็บเพื่อใช้ skill เนี่ย มันจะมีการปรับให้ใช้เยอะขึ้น แล้วก็มีเรื่องของจำนวน point ที่อยู่ในสนามเนี่ยก็เหมือนจะลดลงนะผมเพราะว่าด้วยความที่ skill มันสามารถ reload ได้ด้วยตัวเองด้วยเนาะแล้วก็มีเรื่องของระบบใหม่นะผมก็คือสามารถสะสม stack การใช้ skill ได้สูงสุดที่ 5 ครั้งเมื่อก่อนเนี่ยถ้า skill ตันปุ๊บถ้าเราไม่กดใช้ skill มันก็จะค้างเติ่งอยู่อย่างนั้นนะผม ปรับมารอบนี้ก็ทำให้เราไม่จำเป็นต้องค้าง skill รอไปแล้วอะถือว่าทำให้ combo เช่น พวก combo โซดาแปรธาตุพวกนี้มันจะเก่งขึ้น แล้วก็ combo ที่เป็นสาย เสริมพลังโจมตีแบบ combo เอา skill เพิ่มพลังโจมตีมา 3-4 คน แล้วก็กดสลับใช้กันวนๆทับไปเรื่อยๆเนี่ยหรือเป็นแบบตัวที่มี skill เดียวกัน แต่ว่า ถ้ากดพร้อมกันเนี่ย skill มันก็ส่งผลแค่ skill เดียวเงี้ยการที่มันปรับมาอย่างเงี้ยมันทำให้สามารถกดวน combo skill กันได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องแบบเสียโควต้าแล้วนะผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะบางทีเราแบบกดไม่ทันกดช้าไปอะไรไปเงี้ย การที่มันเพิ่มลูกเล่นตรงนี้มาเนี่ย มันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับผมแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ปรับมาเหมือนกันไม่ใช่แค่ตัวของ gameplay ที่ปรับนะผมมันมีเรื่องของหีบ item ก็มีการปรับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยหีบ item เนี่ยเรามันจะแบ่งออกเป็น 4 เกรดถูกไหมก็คือเกรด common เกรด rare เกรด epic แล้วก็เกรด legendary นะครับผมแต่ว่าตอนนี้หีบเนี่ยจะเหลือแค่ 2 ระดับนะผมก็คือหีบปราบบอสปกติกับหีบปราบบอสมหัศจรรย์หีบปราบบอสปกติเนี่ยถ้าให้ผมเทียบนะของที่ได้มันจะพอๆกับหีบระดับ common rare และ epic นะครับผมส่วนหีบบอสมหัศจรรย์เนี่ย มันคือหีบ legendary เก่านั่นแหละอะ ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับผม ซึ่งในการเปิดหีบเนี่ย มันจำเป็นจะต้องใช้เวลานะครับผมมันมีการปรับเรื่องของเวลาในการเปิดหีบด้วย หีบปกติเนี่ยจะใช้เวลาเปิดอยู่ที่ 1 วันหรือก็คือ 24 ชั่วโมงนะครับผมแต่หีบมหัศจรรย์เนี่ยหีบรุ้งเนี่ยจะใช้เวลาเปิดที่ 10 วันนะครับผม 10 วันเยอะมากนะ คือถ้าเป็นหีบรุ้งเมื่อก่อนจะใช้เวลาเปิดอยู่ที่ 2 วันต่อหีบนะครับผม รอบนี้เพิ่มเป็น 10 วัน ซึ่ง การทำอย่างเงี้ยมันทำให้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะถ้าเป็นสายฟาร์มหีบแบบมันจะยากขึ้น เพราะว่า ถ้าเราเอาแต่เปิดหีบแบบหีบมหัศจรรย์เงี้ยเราไม่มีพวกแบบค้อนที่ใช้ตีเลยอ่ะโอ้โห เสียเวลามากนะครับผม แต่ว่ามันก็มีการปรับใหม่นะผมให้เมื่อก่อนเนี่ยตีได้ 4 หีบต่อรอบเนี่ยเปลี่ยนเป็นตีได้ 6 หีบ ซึ่งถ้าถามผมว่าแบบไหนดีกว่ากันนะ ผมว่าถ้าเป็นสายฟาร์มเลยอะแบบเก่าดีกว่ามากนะผมเพราะว่า สายฟาร์มแบบเก่าเนี่ยถ้าทำแต้มได้สูงๆมันได้หีบรุ้งง่ายอยู่แล้ว แล้วมันเอามาตีได้แบบเรื่อยๆอยู่แล้วนะผมแล้วก็มันใช้เวลาตีไม่เยอะขนาดนี้ แต่ถ้าเป็นแบบใหม่เนี่ย ฟาร์มไปต่อให้ได้หีบรุ้งมามันก็ต้องใช้เวลาอย่างต่ำ10 วันในการตีหีบนะผม1 season เนี่ย แบบเก่งเลยนะ ก็จะตีประมาณก็ตีได้อย่างมากที่ 18 หีบนะผมสำหรับหีบสีรุ้งเนาะถือว่าตีได้น้อยลงมาก เพราะเมื่อก่อนเนี่ย2 4หีบมันตีได้ 2 วันถูกไหมมันเยอะกว่าเห็นเนาะ ซึ่งมันก็ทำให้ผมมองว่าถ้าเป็นสายฟาร์มแบบฟาร์มจริงๆอ่ะจะค่อนข้างน่าเล่นน้อยลงเยอะนะ เพราะว่ามันใช้เวลาเยอะเกินไปนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่มองว่ามันค่อนข้างแย่ลงเนาะในเรื่องหีบ แต่ gameplay อ่ะสนุกขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็มีเรื่องของ season pass ที่มีการปรับใหม่ ก็มีเรื่องของการที่ถ้าเราเติม season pass เนี่ยมันจะเอาหีบไปตีให้เราโดยอัตโนมัติเลยเมื่อถึงเวลาที่กำหนดนะครับผมก็เป็นอะไรที่ทำให้สะดวกสบายขึ้น ก็ถ้าใครมีตังค์แล้วแบบอยากจ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ละกันนะผมแล้วก็มีเรื่องของบันทึก monster blah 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 อันนี้ก็คือมันแค่เป็นเหมือนปรับปรุงเรื่องของ mission ให้มันเหมือนจะเข้าใจง่ายขึ้นเฉยๆนะผมแต่ว่าโดยรวมก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเนาะเรามาดูกันที่โหมดตีบอสณตอนนี้ที่ผมอัดอยู่มันเป็นเจ้าตั๊กแตนตำข้าวทะเลทรายนะผม เดี๋ยวขอเราไปดูกันที่หีบกันก่อนดีกว่า หีบเนี่ยจะสังเกตว่าผมตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 26 หีบธรรมดาแล้วก็ 3 หีบลุงนะผมก็ตี 3 หีบลุงไปตั้งแต่วันแรกที่อัปเดตละก็ ตอนนี้เหลืออีก 4 วันก็จะแตกนะผมส่วนหีบธรรมดาเนี่ยจะเห็นไหมอีก 13 ชั่วโมงก็คือมันต้องใช้เนี่ยตีทั้งหมด 1 วันนะผมเนี่ยเห็นไหมมันเขียนทั้งหมด 1 วัน แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยจะใช้เวลาทั้งหมด 10 วันนะครับผมซึ่งค่อนข้างนานมากเนาะแต่ว่ามันมีเรื่องของการันตีการตีนะครับผมคือถ้าเราตีหีบไปจนถึงระดับที่กำหนดแล้วเนี่ยก็คือตีตั้งแต่ 5 ครั้งไปจนถึง 40 ครั้งเนี่ยมันจะได้ของรางวัลการันตีมาก็จะมีพวกผลึกเพชรแล้วก็ พวกผงตี skill นะครับผมซึ่งมันก็จะให้แถมมาให้เนาะก็ถ้าถามผมว่า ตีแบบไหนคุ้มกว่ากันอันนี้บอกไว้ก่อนว่าตีแบบไหนคุ้มกว่ากันผมว่า อย่าพยายามตีหีบลุงทั้งหมดนะครับผมให้ตีหีบธรรมดาไปก่อนเพราะว่าหีบลุงแต่หีบลุงมันก็ drop ยากอยู่แล้วนะคือด้วยความที่ถ้าเราจะตีเนี่ยผมว่าพยายามตีหีบปกติเนี่ยแล้วเอามาสะสมเกรดตรงเนี้ยให้มันครบ 40 ครั้งอะให้เร็วที่สุดจะคุ้มกว่านะครับผมเพราะว่า หีบลุงเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วมันตีแล้วมันก็กินสล็อตไอการตีหีบของเราไปเหมือนกันดังนั้นมันไม่ค่อยคุ้มในการตีเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเนี่ยของที่ได้มันก็แทบไม่ต่างจากหีบ legend อันเก่าเลยใช้คำว่าไม่ต่างเลยแหละแค่มีพวกวัตถุดิบ candy legendary ที่ไม่รู้จะยัดมาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ skill กันดีกว่า skill เนี่ยผมพูดไปเลยว่ามันคล้ายๆเดิมนะผมแต่ว่าสิ่งที่ปรับมาหลักๆก็แค่ทำให้ stack ได้ซึ่งมันเป็นเรื่องของ gameplay ผมจะมาพูดถึง skill ที่ควรอัปเกรดติด ID ไว้ดีกว่าเนาะคือ skill เนี่ยผมพูดเลยนะ skill หลักๆที่ต้องตีไว้เนี่ยคือ skill ของคุกกี้ตัว main ที่เราจะใช้ในการตีบอสนะครับผมคุกกี้ตัว main ที่ใช้ในการตีบอสใน meta ณตอนนี้นะครับผมมีอยู่ 2 ตัวคือ skill ของคุกกี้จอมโจรคุณธรรมกับโซดานะครับผมนี่โซดา ผมให้ 2 ตัวเนี้ย พยายามตีให้บวกตัน max ที่สุด 2 ตัวนี้นะครับผม2ตัวนี้พยายามอัพ skill ของ 2 ตัวนี้ไว้ถามว่าทำไมต้องอัพของ 2 ตัวนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอก 2 ตัวนี้เป็นคุกกี้ที่ได้ใช้ในการตีบอส meta ซึ่ง ในการตีบอส meta เนี่ย มันยิ่งจบเร็วเท่าไหร่ มันยิ่งดีนะครับผม ดังนั้น 2 ตัวนี้มันตอบโจทย์ที่สุดจึงเป็นเหตุผลว่าให้ตี skill ของ 2 ตัวนี้ไว้อ่ะอันนี้คือ skill แนะนำที่ผมแนะนำให้ตีนะครับผม ส่วน skill เสริมต่อมาถามว่าควรจะตี skill อันไหนไว้ skill อื่นๆนะครับผม ผมแนะนำว่าให้ตี skill โจมตีของแต่ละสีไว้ 1 skill ให้ได้เยอะที่สุด และ skill support ที่ผมแนะนำให้ตีนะครับผม มีเพียงแค่ skill เดียวคือ skill ของแปรธาตุเอาไว้เล่นกับเซตโซดา นอกนั้น skill support อื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะเฉพาะทางและต้องตีเลเวลสูงเพื่อที่จะใช้งานได้ดี ซึ่งมันไม่เหมาะใช้งานนะผมเลยไม่แนะนำให้ตีเนาะสำหรับ skill support ส่วน skill โจมตีอย่างที่บอกแนะนำให้เลือกอัพ1สี1ต่อ1 skill พอ ถ้าสมมติว่า ถ้าเป็นผมนะ ผมก็จะแนะนำให้อัพ skill ทหารงูของสละ แล้วก็ไม้เท้าโสมของโสม แล้วก็ไม้เท้าคุณธรรมของเจ้าจอมโจรคุณธรรม3สี จะสังเกตว่า skill โจมตีหลักของผมเนี่ย3สีเนี่ย อ่ะผมก็จะตีไว้3สีเป็น3สีหลักของผมนะครับส่วน skill อื่นเนี่ยช่างมันนะครับ นอกนั้นก็อย่างที่บอกเนาะนอกนั้นมันค่อนข้างจะเฉพาะทางหรือว่าเหมาะกับคนที่ต้องการเอาไปตีเก็บ rank อะไรเงี้ยอ่ะมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าตีเก็บ rank มันก็จะมีเรื่องของการอัพ skill support อัพ skill ที่มันเป็นแบบบวกพลังโจมตีอะไรเงี้ยอัพ skill กัปตันไออะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นผู้เล่นแบบธรรมดาเลยอ่ะผมให้แนะนำอัพ5 skill นี้ก่อนก็คือ skill โจมตีของจอมโจรคุณธรรม skill โจมตีของน้ำพุโซดา skill sup ของแปรธาตุแล้วก็ skill โจมตีของแต่ละสีนะผม ซึ่งผมก็แนะนำว่าถ้ามีตี skill ไหนได้ก็ตีนะ เพราะว่าโดยรวมเนี่ยไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นสำหรับเรื่อง skill โจมตีนะผมเน้นอัพอันนึงให้มันสูงๆไว้เพื่อเก็บไว้ใช้งานจะดีที่สุดเนาะสำหรับเรื่องของ skill อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะผมก็อย่างที่บอกเนาะแนะนำตี5 skill อย่างที่บอก ทีนี้เดี๋ยวเราไปเล่นกันใน gameplay ดีกว่าว่าใน gameplay เนี่ยมันมีการปรับอะไรกันไปบ้างนะผมก็อย่างที่เห็นนะผมมันจะมีเรื่องของผู้ช่วยอัตโนมัติเนาะผู้ช่วย skill อัตโนมัติเนี่ยถามว่าทำอะไรได้นะผมผู้ช่วย skill เนี่ยมันจะทำการใช้งาน skill ให้เราอัตโนมัติ มันจะเป็นเหมือน bot ที่มาช่วยเราในการกด skill เพิ่มนะผมถามว่าทำไมเขาถึงใส่มา เพราะว่าในโหมดโซโล่เราต้องเล่นคนเดียวนะผมด้วยความที่มันเล่นคนเดียวบางครั้งเนี่ยสอง skill มันตีไม่ทัน แล้วมันมีเรื่องของ skill support นู่นนี่นั่นด้วย มันมี quest ที่ต้องใช้ support อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเราตีเองอย่างเงี้ย มันก็จะนานไปใช่ไหมเกมเขาก็เลยเพิ่มตัวช่วยตัวนี้เข้ามานะผม แต่ตัวช่วยมันก็มีข้อเสียอยู่นะ คือตัวช่วยเนี่ย skill level มันจะมีกำหนดไว้นะผมเนี่ย อย่างตัวแรกผีสีม่วงผีกุกกิ๊กเนี่ย มันจะกำหนด skill ได้สูงสุดที่เลเวล13นะผม ต่อให้เรามี skill level 15 ถ้าเราใส่ช่องสล็อตของผีกุกกิ๊กไปปุ๊บ มันจะตันที่ 13 ทันทีนะผม ส่วนผีสีฟ้าเนี่ย มันก็จะ skill ตันอยู่ที่เลเวล11 เนาะ และผีสีเขียว skill มันจะตันอยู่ที่เลเวล9นะผม ดังนั้นถ้าถามผมว่า ควรจะเอา skill ไหนไปยัดไว้ตรงช่องไหนบ้าง ผมแนะนำว่าถ้าเล่นโซโล่เนี่ย ใส่โจมตีล้วนแม่งไปเลยนะผมยังไงมันจะตีตายเร็วที่สุดนะถ้าเล่นแบบใส่ sup ไปด้วยนู่นนี่นั่นเงี้ยยังไงผมพูดเลยนะผมคุณตีไม่ได้ Triple S แน่นอนนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูเลยละกันนะผมเนี่ยเห็นไหมมันไม่ต้องหาห้องนะผมเพราะว่าเราเล่นเป็นโซโล่ไง ก็เจ้า skill เนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมีเหมือนเป็นแถบเขียวๆที่เป็น cool time หมุนรอบ skill นะผมอันนี้ก็คือสิ่งที่ปรับมาเมื่อก่อนเนี่ย skill มันจะวนก็ต่อเมื่อเรา เก็บไอเม็ด point skill เท่านั้นนะผมมันถึงจะเพิ่มปริมาณเนาะแต่พอปรับมาใหม่รอบนี้ เนี่ยเห็นไหม cool time มันก็จะหมุนวนของมันไปเองนะผมเนี่ยมันก็จะกดใช้ได้เลยนะเนี่ยเห็นไหมมันกดใช้ได้เลยนะผมอันนี้ก็คือข้อดีของ patch ใหม่ที่ปรับมาแล้วก็มัน stack ได้สูงสุดที่5อันนะ คือจะลองเก็บไว้ก็ได้แต่ว่าใช้ไปเหอะนะผมถ้าแบบไม่ใช่เซตที่ทำเพื่อทำ combo อ่ะ มันก็ไม่ได้แบบมีผลขนาดนั้นหรอกมันจะมีผลในเรื่องของการที่ มันกดง่ายขึ้นนะผมแต่ถ้าเป็น combo เนี่ยอันนี้คือดีมากๆเพราะว่าในการทำ combo เนี่ยอย่างโซดาแปรธาตุเงี้ยมันต้องกด skill สลับกันแต่ละคนมันต้องกด skill แปรธาตุสลับกันเพื่อให้มันขี่ บอร์ดได้ต่อเนื่องถูกไหมซึ่ง มันทำให้ combo พวกนั้นอะเล่นง่ายขึ้นนะผมจากที่เมื่อก่อนมันเป็น combo ที่ก็เล่นง่ายอยู่แล้วนะพอเขาปรับมารอบนี้มันก็ทำให้ง่ายยิ่งขึ้นไปอีกนะผม อ่ะและไอ้พวกผี skill ข้างหลังไอ้ตัวที่มันอยู่ข้างบนแต้มเราเนี่ยไอ้พวกเนี้ย skill พวกนี้มันก็ทำหน้าที่เหมือนกับ skill ปกติของเราเลยนะผมอ่ะ แล้วก็การเก็บ point skill เนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่ม ปริมาณของ ตัว skill ด้วยเหมือนกันนะดังนั้นไม่ต้องห่วงนะผมคือ skill เนี่ยมันไหลวนทับกันไปเรื่อยๆอยู่แล้ว ซึ่งถ้าถามผมว่า ในการอัพเนี่ย โอเค เก็บ quest ไปนะผมในการอัพ skill เนี่ยอย่างที่บอกเนาะให้เน้นเอาตัวที่ใช้งานเป็นหลักมาใช้ตรงนี้เพราะว่า ไอตัวผี skill อ่ะมันกดให้ auto ก็จริงแต่ว่า skill มันจำกัดเลเวลนะผมพอด้วยความที่มันจำกัดเลเวลเนี่ย มันทำให้ถ้าสมมติว่าเราเอา skill ที่เลเวลสูงๆของเราไปใส่ช่องตีอัตโนมัติเนี่ย มันจะไม่คุ้มนะผมอ่ะมันจะไม่คุ้มนะดังนั้นถ้า skill ที่เราจะเอามาใช้เนี่ยคือ skill ที่ผมแนะนำว่าเป็น skill ที่เราตีอัปเกรดไว้นะผมอย่างของผมเนี่ยผมอัพสละไว้ที่14ถูกไหมผมก็เอาสละมาเป็น skill หลักที่ผมใช้เองนะผมส่วน skill อื่นๆที่มันเลเวลต่ำกว่า13ลงไปผมก็ให้ skill เป็นผีในการใช้นะผม ซึ่งถามว่าเรียงเลเวลอันไหน ควรจะเรียงเลเวลยังไงนะผม ผมแนะนำว่าใส่ไปเหอะนะฮะ <laughs> อันนี้พูดจริงนะใส่ไปเหอะเพราะว่า มันแทบไม่ต่างกันเลยนะผมสำหรับผีตัว11 กับ 13 เนี่ยมันต่างกันแค่เรื่อง damage ผมแนะนำว่าดูตัวไหน skill เนี่ยเห็นไหมมันจบแล้วจบเร็วมากนะผม ถ้าผีตัวไหนมันแบบ damage skill ไหนมันดูเยอะกว่าเราก็เอาใส่ไว้ก่อนอ่ะอันนี้ก็แนะนำประมาณนี้นะผมโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับการตีบอสเนี่ยเห็นไหมผมก็ตีได้ S บวกแต่ว่าก็ตีได้ไม่เยอะมากนะผมอ่ะเนี่ยได้หีบมา แล้วก็เอาหีบไปเปิด มันก็จะเป็นวังวนประมาณนี้นะผม ซึ่งในการเก็บ Triple S เนี่ยผมมองว่าถามว่ายากไหมมันก็ยากระดับหนึ่งถ้าเราเล่นโซโล่เพราะว่าเราต้องอัพ skill ให้แบบเวลสัก 13 ขึ้นบวกบวกทุก skill นะผมสำหรับ skill หลักเนาะส่วน skill รองเนี่ยก็ควรจะ ให้ถึง limit ของเจ้าผีที่เราใส่ไป ผมก็แนะนำประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับเรื่องของ skill เนาะคือส่วนตัวนะ ผมมองว่าปรับใหม่มาเนี่ยดีไหม ผมว่าปรับมาใหม่เนี่ย การเล่นเป็นทีมมันจะค่อนข้างง่ายขึ้นมากนะผม หมายถึงการเล่นเป็นทีมนะมันจะค่อนข้างง่ายขึ้นมาก แล้วก็ถ้าเป็นคนที่แบบไม่ได้สนเรื่องการเก็บสถิติอะไรอยู่แล้ว เก็บฉายาอะไรอยู่แล้วอะ โหมดโซโล่ถือว่าดีมาก เพราะว่ามันทำให้เราฟาร์มของได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องมานั่งหงุดหงิดเพื่อนนะเราฟาร์มของเราเองไปได้สบายสบายชิวๆเลย แต่ถามว่ามันมีข้อเสียไหม อย่างที่บอกนะผมว่าข้อเสียของ patch หลักเนี่ย มันคือไอ้หีบอันนี้แหละไอ้หีบมหัศจรรย์เนี่ยผมว่ามันใช้เวลาตีนานเกินไป แล้วก็ไอ้หีบที่มันเป็นหีบที่เขาบังคับให้พยายามตีตลอดอะ่ะ ผมมองว่าของที่ได้มันห่วยแตกไปหน่อยนะผมมันไม่ค่อยคุ้มกับเวลาที่เอาไปตี คือสิ่งที่คุ้มอย่างเดียวคือของการันตีที่ได้จากการตีจำนวนหีบอะซึ่งมันทำให้ผมมองว่ามันทำให้การตีหีบมหัศจรรย์มันค่อนข้างที่จะ เสียเวลามากกว่าที่จะได้ผลประโยชน์นะผมอันนี้ผมถ้าให้ผมถามผมว่าควรจะปรับยังไงผมมองว่าอาจจะปรับเรื่องของเวลาตีหีบมหัศจรรย์ให้เร็วขึ้นนะผมแล้วก็ไอหีบธรรมดาเนี่ย ผมว่ามันควรจะ ของดีกว่านี้นิดนึงนะ <laughs> แต่ถามว่ารอบนี้ปรับมาดีไหมถ้าเป็นสายขยันเลยอาจจะแย่ลงมั้งเพราะว่าด้วยความที่ หีบมันของห่วยลงอะแต่ถ้าเป็นแบบสายเรื่อยๆแบบชิลๆฟาร์มชิลๆอะไรเงี้ยมือใหม่อะไรเงี้ยผมมองว่ามันค่อนข้างโอเคขึ้น เพราะว่ามันมีการันตีรางวัลเนี่ยเห็นไหมมันมีการันตีรางวัลนะผมมีหีบมีผลึกรุ้งการันตีแน่นอน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ในแบบระดับที่ผมคิดไว้หรอกแต่ว่าโหมดนี้มาใหม่ตอนนู้นเลยนะ ผมอะเคยบ่นไว้ว่ามันควรจะมีของการันตีรางวัลนะ ซึ่งอ่ะรอบนี้ก็มาแล้วนะผมสำหรับเรื่องของการันตี แต่ถามว่ายังดีขนาดนั้นไหมผมว่า ตีสักวันละรอบก็พอแล้วมั้งสำหรับโหมดนี้นะผมถ้าใครแบบเป็นสายฟาร์มของเฉยๆนะ แบบไม่ได้กะเก็บเอาสถิติสูงสุดอะไรเงี้ย ก็ฟาร์มของไปวันๆอะไรเงี้ย ผมมองว่าเล่นวันละรอบก็ถือว่าโอเค มันค่อนข้างน่าหงุดหงิดน้อยลงเยอะนะผม แต่ถ้าเป็นสายแบบฟาร์มรัวๆโหดๆเน้นอัพ skill เยอะๆเนี่ย อาจจะแย่ลงนะ โอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับโหมดปราบบอสเนาะน่าจะพูดรายละเอียดไปจนครบแล้วมั้งก็ถือว่าเป็นการมาอัปเดตข้อมูลนะละกันหลังจากที่โหมดนี้มาแล้วผมก็ไม่เคยทำคลิปเกี่ยวกับโหมดนี้อีกเลยนับตั้งแต่โหมดมันมานับตั้งแต่ตอนคลิปนู้นเมื่อประมาณเกือบ 5 เดือนก่อนนะผม อ่ะก็ถือว่าเป็นการมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารแล้วกันเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย
แน่ๆเพื่อนๆที่ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาเขาลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะ